สวัสดีครับเพื่อนๆแฟนเพจสุนทรนครสวรรค์ซื้อขายรถยนต์รถบรรทุกมือสองและทาง YouTube รถบรรทุกมือสองสุนทรนครสวรรค์ครับ วันนี้มีรถบรรทุก 6 ล้อกลางเข้าใหม่ครับ เป็นรถบรรทุก 6 ล้อยี่ห้อ Toyota รุ่น DYNA 400 115 แรงม้าครับ รหัสคัสซี BU211 รหัสเครื่องยนต์ 14B 115 แรง รถห้างแท้จดทะเบียนปี 39 ครับ รุ่นนี้ตัว 3 ใบปัดครับ หัวใหญ่ช่วงล่างใหญ่ครับ รถสีสันบางเดิมครับ ภายในอุปกรณ์ครบสมบูรณ์ครับ กระบะบรรทุกช่วงยาว 4 เมตร 30 มีช่างเสริมครับ เครื่องเกียร์สมบูรณ์คัสซีสวยเดิมตลอดเส้น ช่วงล่างใหญ่ 6 น็อตเดิมโรงงานครับ ยางสวย เอกสารเล่มทะเบียนพร้อม หากเพื่อนๆกำลังมองหารถบรรทุก 6 ล้อกลางไว้ใช้งานราคาเบาๆ คันนี้ขายในราคา 195,000 บาท 195,000 บาท หรือโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ 0848211158 0848211158 หรือนัดหมายดูรถได้ที่อำเภอลาดยาว จังหวัดนครสวรรค์ครับ